สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊นุชจะพาพี่น้องมาดูเด้อ สระน้ำหลังบ้านค่ะ พอดีปลาดุกลงแยงเนาะค่ะเนาะ ปลาดุกน้อยเนาะ ก็เลยเอาปลาดุกมาเลี้ยงไว้หลังบ้านนะคะเด้อ พาพี่น้องมาดูนะจ๊ะเนาะ มาดูจ้า ปลาดุกมันลงแยงจ้ะพี่น้อง แล้วกะเฮากะมาเฮ็ดกระสังน้อยจังซี่เนาะ ให้ปลาดุกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาดูเด้อ มันสิใหญ่อยู่บ่พี่น้อง มาเบิ่งเด้อ มันสิใหญ่อยู่บ่ เฮ็ดกระสังน้อยอยู่แบบนี้นะ ปลาดุกน้อยมันลงน่ะแม่จ้า ฝนตกฝนรินเมื่อวานนี่ก็เลยปลาดุกมันลงแยงเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ก็เลยเอาทำกระสังน้อยไว้ มาปล่อยไว้ที่สระหลังบ้านนะจ๊ะเด้อ พี่น้องมาดูเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดกระสังน้อยให้เพิ่นอยู่จั่งซี้นะคะพี่น้อง แล้วก็เอาหัวอาหารมาให้เพิ่นกินเนาะ มันสิใหญ่อยู่บ่พี่น้อง ปลาดุกน้อยๆ ตัวเท่านิ้วก้อยนี่ล่ะค่ะ ประมาณส่ำนี่ล่ะจ้ะ ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันสิใหญ่อยู่บ่ แต่ว่าตอนนี้ก็ปล่อยลงไปแล้วค่ะ ลงหลาย คุหนึ่งพุ้นล่ะค่ะ ถ้าเบิ่งเนาะ มันสิใหญ่อยู่บ่จ้า โอ้ย มื้อนี้อากาศดีเนาะ มื้อนี้อากาศก็ดีดีจ้า สระน้ำหลังบ้านจ้าพี่น้อง สระน้ำหลังบ้าน ปู๊นพี่น้อง ข้าวก็ล้มเบิดแล้วพุ้นล่ะค่ะ ข้าวกลางฝั่งนู้นนะจ้ะ ติดสระน้ำนะเนาะ ข้าวมันก็ล้มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ลมวอยๆ มาแล้ว ข้าวก็ล้มแล้วบาดนี้ ปลาลงแยงก็เลยเอามาปล่อยใส่กระสังหลังบ้านนี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดพอเอาเหยาะให้มันอยู่ มันสิใหญ่บ่พี่น้อง โอ้ย ทำพอเอาเหยาะอยู่นี่เนาะ มันสิอยู่อยู่บ่ปลานี่ สระน้ำหลังบ้าน น้ำหลายอยู่จ้ะ ปริมๆ อยู่จ้ะ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ จ้ะ ทำกระสังน้อยน่ารักหลังบ้านจ้ะ ปลาดุกน้อยเนาะ มันลงแยง ปลาที่นี่น่ะ ปลาหยังลงก็เอามาปล่อยอยู่นี่ล่ะพี่น้องเนาะ จ้ะ ปลาเข็ง ปลาดุกน้อย ปลาคอล็อกจ้ะ เอามาปล่อยอยู่นี่ล่ะจ้ะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิใหญ่บ่ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ ตอนปล่อยผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้า สระน้ำหลังบ้านจ้า อากาศดีมาก ลมเย็นจวยๆ เลยจ้ะ ข้าวกลางก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเนาะ พอได้อยู่ได้กินค่ะ สระน้ำหลังบ้านนี่นะจ้ะ ยามเดือนเมษาก็พากันตึกแหอยู่นี่ละจ้ะ นะคะพี่น้อง เช้านี้ไม่มีอะไรมากมายเนาะ มาถ่ายกระสังน้อยให้พี่น้องดูเด้อ ปล่อยปลาดุกจ้ะ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะคะพี่น้อง เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจ๊นุชด้วยนะคะ ช่องเจ๊นุชไง ขอบคุณค่ะ